สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับใครที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้ครูส้มก็จะมาสอนปลูกหอมจากเศษวัสดุเหลือใช้อีกรอบหนึ่งนะคะ สิ่งที่เราต้องมีคืออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีหอมแดง กรรไกร มีด และขวดพลาสติกค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนใช้กรรไกรตัดขวดค่ะ ตัดบริเวณปากขวดแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ขั้นตอนถัดไปจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ หรือให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ ปาดด้านบนและด้านล่างออกนิดเดียวพอนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเติมน้ำแล้วนะคะ ให้เด็กๆเอาส่วนฝาที่เราตัดออกนะคะ มาวางลง แล้วก็นำหอมนะคะนำด้านล่างวางลงไปอย่างนี้นะคะ ให้ด้านล่างโดนน้ำด้วยนะคะ หลังจากนั้นหอมเราก็จะงอกรากยาวแบบตามในภาพเลยค่ะ